สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการต่อสายไฟเป็นสายอ่อนนะครับผมก็จะเป็นการต่อแบบสามทางนะครับผม ตัวลักษณะนี้นะครับที่เป็นสายอ่อนนะครับถ้าเกิดว่าอ่าเราเดินสายไฟอ่าเข้ารางนะครับหรือว่า ต่อไฟตามจุดต่างๆนะครับ วิธีการต่อสามทางนะครับถ้าเกิดว่าเราตัด หน้าทองแดงนะครับอยู่ติดกันนะครับ แบบนี้นะครับเวลาใช้งานไปมากๆเกิดความร้อนนะครับก็จะทำให้สายทองแดงตัวนี้นะครับชนกันนะครับแล้วก็จะเกิดไฟช็อตนะครับผมวิธีการตัดนะครับให้เรา ตัดแบบนี้นะครับปอกสายยาวๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัดตรงข้ามกันแบบนี้นะครับนี่ครับ สายไล่กับสายนิวตันนะครับเราก็ตัดแบบนี้นะครับผมไม่ให้หน้าทองแดงมันใกล้กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเส้นที่เราต้องการจะนำมาต่อนะครับผมก็ จะตัดแบบนี้นะครับในลักษณะสายแบบนี้ไม่เท่ากันนะครับ เพื่อที่เราจะนำมาต่อแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ วิธีการต่อนะครับผม ให้เรา คลี่ สายทองแดงตัวนี้ออกมาครึ่งหนึ่งครับ คลี่ออกมาครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ ให้เราคลี่สายทองแดงตัวนี้ออกมาแบ่งครึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ หมุนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปใน ตัว ห่วงนะครับที่เราได้แยกไว้นะครับแบบนี้ เข้ามานะครับ นี่นะครับแล้วเราก็ จับ ตัวนี้นะครับไขว้กันนะครับแบบนี้ ไขว้กันสักสองทบครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หมุนนะครับตาม สายไฟเลยครับ นี่เลยนะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับการต่อแบบนี้จะแน่นมากๆนะครับถ้าเกิดว่า สายตัวนี้อยู่ในรางนะครับเราก็สามารถดึงได้นะครับไม่หลุดครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ต่อแบบนี้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้พันเทปพันสายไฟนะครับ มา พันให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับ ผม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะแน่นนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ผมนี่นะครับ ก็เป็นวิธีการต่อสายไฟสายอ่อนแบบสามทางนะครับ แบบ อันตรายน้อยที่สุดนะครับ ผม จะว่าถูกวิธีเลยก็มันมีหลายวิธีนะครับ ในการต่อนะครับ ผม แต่วิธีนี้นะครับ ผมก็คิดว่าเหมาะที่สุดนะครับสำหรับการต่อสามทางนะครับ แบบนี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ